เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูมัสมั่นเนื้อน่องลายครับผม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน
พนมรุ้ง Cheat Day อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดับหน้า
และก็อยู่กับกีวี่ค่ะ
เชฟโอครับ
บิ๊กครับผม
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนดารุณอบิดะหรือที่เขาเรียกว่ากำปงในดงปรือนะครับทุ่งครุนี่เอง
ใช่ค่ะ
ที่เราต้องมาที่นี่รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะวัตถุดิบที่เราจะทำในเมนูวันนี้อยู่ที่นี่นั่นเองครับและได้รับการโหวตว่าเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดในโลก3 ปีซ้อน
เฮ้ย คิดว่าเป็นเมนูอะไร
มัสมั่น
งั้นแสดงว่าเราต้องมาหาเนื้ออย่างแน่นอน
แน่นอนที่สุดครับเราจะไปตามหาเนื้อถึงฟาร์มเนื้อเลยทีเดียว
อุ๊ยปา
ไปไป ไปไป
ซึ่งชุมชนที่นี่นะครับก็มีอยู่ประมาณ200หลังคาเรือนเนาะอยู่มา130กว่าปีแล้ว
โอ้ยนานมาก
นะครับแต่ก็จะเลี้ยงวัวกันสัก20หลังคาเรือนได้ซึ่งว่าเป็นชุมชนมุสลิมเนี่ยเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาเพื่อประกอบอาหารเพื่อทำบุญเพื่อค้าขายนะครับ
นี่ไงวัว
ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะก็ไม่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มใหญ่อะไรหรอกครับก็เป็นแต่ละครัวเรือนก็จะมี 4-5 ตัว 2-3 ตัวอย่างนี้ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กับพี่อมรานะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มวัวตรงนี้นะครับ อย่างวัวเนี่ยเลี้ยงอยู่กี่ตัวล่ะครับ
เลี้ยงไว้ประมาณ5ตัวค่ะ
ซึ่งจริงเป็นวัวเนื้อใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเวลาอย่างเงี้ยเขากินอะไรอะครับปกติแล้วน้องวัวเนื้อเนี่ย
เขาก็กินหญ้า
กินหญ้า
แพงโกล่าแล้วก็พวกเปลือกผลไม้ต่างๆค่ะเขากิน
อ๋อ
แล้ว
ได้หมด
กินเปลือกผลไม้นี่เพื่ออะไรอะคะพี่
ช่วยน้ำหนักเขาดีขึ้นนะคะเวลาเขากินแล้วเขาอ้วน
อ๋อ
แล้วระยะเวลาในการเลี้ยงครับก็จะขายได้นี่นานไหมครับ
ใครที่เขาสนใจอยากจะมาซื้อตอนไหนก็ได้ถ้าเผื่อถ้าเขาจะมาเอาไปทำบุญเขาก็จะรอให้สองปีก่อน
อ๋อโอเค เพราะเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเลี้ยงไปเพื่อขายเพื่อทำเป็นอาชีพนะครับ
ค่ะ
เรื่องเชือดเนี่ยพี่อารามไม่ได้เชือดให้เขาใช่ไหม
ไม่ค่ะ บางทีเขาจะมาซื้อเขาก็จะไปเชือดของเขาเองเขาจะไปทำพิธีของเขาเอง
ถ้าเป็นเชือดของเขาเอง ทำพิธีของเขาเองซึ่งก็เป็นพิธีตามศาสนาอิสลามเนาะซึ่งคนเชือดต้องเป็นผู้ชายป่ะฮะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นผู้ชายอ่ะ
แล้วปกติพันธุ์ที่พี่อมาราเลี้ยงคือพันธุ์อะไรอะครับ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์บราห์มันนะ
อ๋อเป็นบรามันโอเคซึ่งเป็นพันธุ์หลักของประเทศเราเนาะ
ค่ะ เพราะ เป็นพันธุ์หลักที่จะเป็นวัวเนื้อให้เนื้อดีตัวใหญ่ยาว
ซึ่งราคาขายปกติแล้วเป็นยังไงครับพี่อมารา
ก็จะขายเป็นตัวนะคะ
เป็นตัว
แล้วแต่เขาจะตกลงราคากันในตามที่แบบ เขาซื้อได้เราขายได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือแล้วแต่เลยแล้วแต่เราเลย
แล้วแต่จ้ะ
เดี๋ยวเราไปทำเมนูของเราเลยดีกว่าได้
ไปเลย
เอาละครับแล้วถึงเวลาในการทำอาหารของเราเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ไปดูฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช
ครับผม
่
กับเมนูมัสมั่นเนื้อน่องลายของเรา ซึ่งเนื้อตรงนี้นะครับก็เป็นเนื้อน่องลายตัวนี้คือเอ็นนะครับ ซึ่งมันก็จะพาดผ่านน่องลายตรงนี้ น่องลายตรงนี้คือหน้าแข้ง ซึ่งก็จะมีลักษณะความเหนียวมากกว่าส่วนอื่นแต่เขาจะนิยมเอาไปทำมัสมั่นหรือเอาไปทำแกงลักษณะตุ๋นๆแบบนี้เพราะว่าพอตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติของแกงจะเข้มข้น
เพราะ อ่า
เขาเป็นเนื้อที่มีส่วนที่มีไฟเบอร์กล้ามเนื้อเยอะแล้วมีเอ็นผสมคนที่เขาชอบเอ็นเขาก็จะยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นอกจากพระเอกคือเนื้อน่องลายแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีมันฝรั่ง หัวหอม น้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำมะขามเกลือพริกแกงมัสมั่นถั่วลูกกระวานน้ำปลา อบเชย หอมเจียว แล้วก็กะทิ แล้วก็น้ำมันเนี้ยเราจะเอามาทอดเนื้อส่วนเนื้อน่องลายก่อนตอนนี้ไม่มีใครถามว่าทำไมถึงต้องเอามาทอดก่อนงั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ทำไมคะทำไมเราถึงต้องทอดก่อนคะ
คือจริงๆแล้วจะทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะครับแต่ว่าการทอดเนี่ยมาทำให้เนื้อเราอยู่ทรงลักษณะที่มันเป็นเอ็นเยอะหรือมันเยอะเนี่ยเขาจะนิยมไปทอดก่อน
อ่า อ่า
เวลาเชฟอยู่ที่โรงแรมนะ
พูดธรรมดาไม่ได้ก็ต้องอวดก่อนว่าสมัยก่อนตอนอยู่โรงแรม
อ้าวโอเคขอเสียงหน่อยครับผม เราจะเริ่มการหั่นเนื้อก่อนเนาะเพื่อเอาไปทอดนะครับ
ครับผม
เห็นไหมเนื้อมันจะมีร่องของมันอยู่เราก็จะกรีดตามร่อง เนี่ยครับคอน่องลายคืออย่างเงี้ย เวลาเขาหั่นนะครับก็จะหั่นขวางแบบนี้ ในระหว่างที่พี่โอทำเนื้ออยู่เนาะก็บิ๊กเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะได้เลย
ได้ครับผม
นี่เห็นไหมเนื้อน่องลายเรียบร้อยก็สวยงาม โอเคหลังจากที่เราหั่นได้นะครับเราก็จะลงไปทอดกัน
ครับ
ให้ดูลักษณะชิ้นนึงก่อนทอดให้มันตึงๆแบบนี้หรือจะมากกว่านี้ก็ได้
ทุกคนดูนี่ น่ากินมาก
เราได้เนื้อแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันนะครับเริ่มจากหอมก่อน
ครับ
เชฟโอครับถ้าเกิดเราทำมัสมั่นเนี่ยเราต้องหั่นพวกนี้แบบไหนครับ
นี่เขาจะหั่นแบบลูกเต๋าแบบนี้นะครับหรือหั่นแบบเป็นให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราเอามาตุ๋นแล้วมันก็จะยังคงเป็นชิ้นอยู่บ้างถ้าเราหั่นเล็กเกินไปมันก็จะละลายเลยเอาวี่ปอกมัน
อ่า
มา
พอน้ำใส่ถ้วยนี้หน่อยจริงๆมันนะครับพอเขาปอกได้แล้วเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่แล้วก็มาแช่น้ำไว้เพราะถ้าเกิดมันไม่แช่น้ำเนี่ยมันจะดำได้มันเราก็จะหั่นให้มันเป็นเต๋าเท่ากับหัวหอมนะครับ เราก็จะเริ่มทำเลยเนาะ
ครับ
คือเราก็จะทำแบบบ้านๆไปเลยคือทำแกงไปพร้อมกับการตุ๋นเนื้อน่องลายไปเลย
ครับ
บิ๊กติดไฟกลางครับผม เราก็จะเอากะทิผัดกับพริกแกงมัสมั่นนะครับ อ้าวเราก็จะเอาเนื้อใส่ลงไปนะครับ
โอ้ย
ผัดให้เข้าเนื้อนิดนึงแล้วก็ค่อยเติมกะทิเข้าไป ซึ่งตอนนี้เราก็ต้มเนื้อน่องลายนะครับของเรากับพริกแกงกะทิเนี่ยไปเรื่อยๆจนเนื้อเริ่มรู้สึกว่ามันนุ่มนุ่มเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มใส่ผักลงไปแล้วก็ปรุงรสซึ่งมัสมั่นเนี่ยบางคนก็ชอบทำแตกมันบางคนก็ชอบทำไม่แตกมันแต่ส่วนใหญ่ก็แตกมันนะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราใช้เนื้อน่องลายนะครับมันก็จะมีความเป็นเอ็นความเหนียวมากกว่าส่วนอื่นแต่รสชาติเนื้อก็จะดีด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราหรี่ไฟลงอ่อนหน่อยนะครับ เราก็จะปล่อยให้มันเดือดเบาๆไปอย่างนี้ ระหว่างนี้เราก็จะใส่พวกผักพวกมันฝรั่งเข้าไปเลยเพราะว่าความหวานของผักมันจะได้ออกไปอยู่ในมัสมั่นของเราด้วยนะครับกลิ่นเครื่องแกงทั้งหลายจะได้เข้าไปใน แกงของเรานะครับ
ครับผม
แล้วเรื่องปรุงรสส่วนใหญ่มัสมั่นเขาจะปรุงรสทีหลังตอนนี้เดือดขึ้นมาใหม่แล้วเห็นไหม
อ่าฮะ
เราก็จะใส่ผักลงไป พอเราใส่มันฝรั่งกับหัวหอมไปแล้วแล้วก็กลับมาเดือดใหม่ก็จะใส่ลูกกระวาน อบเชย แล้วก็จะปรุงรสนะครับ
ครับโดยการ
น้ำมะขาม น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำปลา แล้วก็เกลือหน่อยนะครับ ตุ๋นเขาทิ้งไว้ประมาณนี้มาเช็คดูทีให้เนื้อมันนุ่มหรือยังแล้วก็ใส่ถั่วลงไปตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้เราปล่อยให้เขาเดือดปุดๆไปก่อนจนกว่าเนื้อจะนิ่มจนกว่ามันฝรั่งมันจะเริ่มนุ่มนะครับพอมันฝรั่งมันเริ่มนุ่มเนี่ยในมันฝรั่งมันมีแป้งมันก็จะคายแป้งออกมาทำให้แกงเราก็นะแล้วก็จะใช้เวลาตุ๋นไปอีกสักชั่วโมงนึง เอาละครับแล้วตอนนี้เนื้อเราก็เริ่มนุ่มลงแล้วนะครับสังเกตดูนะครับมันเริ่มแบบเปื่อยแล้วเราก็อย่าคน่เขาบ่อยนะครับ
ใช
มันจะแตก
เดี๋ยวมันจะแตกเยอะพอเดือดกำลังได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่ถั่ว
อยากกินแล้วพี่โอ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะกินมัสมั่นเนื้อเนี่ย
ยังไง
มันต้องมีอะไรครับ
เราต้องกิน
อุ้ย
ข้าวด้วยและข้าวที่เราใช้วันนี้นะครับก็คือพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษครับเป็นข้าวที่มีส่วนผสมของข้าวหอมมะลิและข้าวขาวชั้นดีในอัตราส่วน 30:70 ข้าวหอมมะลิจะมีคุณสมบัติหอมเหนียวนุ่มส่วนข้าวขาวก็จะร่วนหุงขึ้นหม้อครับเมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของพนมรุ้งจะทำให้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อและนุ่มเหมาะสำหรับรับประทานเมนูนี้ครับ
ว้าวตักเลย
สังเกตดู พอเราปิดไฟแล้วน้ำมันจากพริกแกงที่เราผัดทั้งหลายก็จะลอยขึ้นมา
อืม โอ
ขึ้นมา
้
ก็น่ากินตามท้องเรื่องของมัสมั่นเนื้อเลยทีเดียวบิ๊กยกจาน
น่ากิน เอาเลย
เราตักอย่างนี้ได้นะ
ข้าวหลบหน่อยเดี๋ยวพี่โอตักให้
โอ้ย
เราด้วยหอมเจียวหน่อยนะครับ ตกแต่งด้วยอบเชยนี่แหละ และเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูมัสมั่นเนื้อน่องลายครับผม
เราจะกินแล้วนะคะทุกคน
ใครจะกินอะไรเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะ
หนู ทุกคนคะมีความเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวด้วยตัวน้ำมัสมั่นเนาะแบบกำลังดีอร่อยมาก ส่วนข้าวเนี่ยนะคะ ก็ร่วนกำลังดีค่ะ กินแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมาก ตัวเนื้อเองพอเป็นส่วนของเนื้อน่องลายอ่ะมีความกรึบๆอันนี้หนูรู้สึกว่ามันมีความเด้งๆว่ามันมีความแบบ กรึบๆอุ๊ยอร่อย
ในส่วนของแกงบิ๊กรู้สึกว่ามันข้นพอดี
ครับ
มันข้นและเข้มพอดี ตามปกติทั่วไปที่เคยกินมาคือมันไม่ได้เข้มขนาดนี้พี่รู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเครื่องแกงหรืออะไรสักอย่าง
มันเข้มเพราะเชฟนี่แหละครับน้อง
เนื้อลายที่กินเข้าไปมันไม่ใช่เนื้อปกติที่เรากัดเข้าไปแล้วมันยุบเข้าไปเลยมันจะมีความเด้งสู้ฟันอยู่นิดนึง
ครับ
และบวกกับข้าวที่หอมด้วยกลิ่นของข้าวอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันกลมเข้าด้วยกัน
ซึ่งจริงแล้วการทำเนื้อน่องลายแบบนี้นะครับถ้าเราไม่เอาเขาไปทอดก่อนเขาจะเปื่อยเร็วกว่านี้มากแต่ว่าก็จะเละกว่านี้ไม่อยู่ทรงสวยแบบนี้นะครับการที่เราเอาเขาไปทอดก่อนอาจจะใช้เวลาการทำอาหารที่นานกว่าหน่อยแต่ชิ้นของเนื้อน่องลายก็ยังอยู่สวยงามแบบนี้พอ ลักษณะแกงที่เข้มข้นแบบนี้เนี่ยความเข้มข้นของน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บน้ำปลานะครับ พอมากินกับข้าวที่มีลักษณะแบบหอมๆหวานๆแล้วว่าไม่เละแบบนี้เนี่ย กินแล้วก็ยิ่งเข้ากันเพราะแกงเนี่ยมันเหนอะๆพอกินข้าวที่มันเป็นเม็ดไม่เละเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าเราแยกออกระหว่างแกงกับข้าวเนาะแต่พอกินเข้าไปแล้วอ๋อนี่แกงนี่ข้าวแล้วก็เบลนเข้ากันเป็นอย่างดี
และวันนี้นะคะพนมรุ้งก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ติดตามรายการของเราค่ะเพราะข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์
ทุกครัวมั่นใจ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมเด็ดขาดนะคะกับการกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
ถูกต้อง
แล้วต่อไปพนมรุ้งจะพาไปทำอะไรชีตชีตจะมี EP ไหนซึ่งจะทำอะไรให้มันดูชีตชีตบันเทิงท้องแบบนี้นะครับ ติดตามมันได้เลย
ครับ
ส่วนวันนี้พี่ๆทีมงานเชิญครับผม
เชิญค่ะ
ทานข้าวครับทานข้าวครับ
มาเร็ว
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ